ลูกพี่ต่อให้ผมสักหน่อยนะ พอมองดูแล้ว
ก่อนเตะผมให้ห้าสิบไปผมให้ลองสี่ร้อย ราคาไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด โอเครู้เรื่องไปไปคือตะกร้อมันเข้าใจไหมต่อให้ต่อสองหนึ่งหรือสิบหนึ่งถ้ามึงคิดว่าชนะอย่างน้อยสิบบาทมันก็มีค่ารู้ไหมแต่ถ้ามึงไม่ชนะต่อให้เขาต่อมาสิบหนึ่งมึงแพ้มันก็ไม่มีค่ารู้ไหม จัดไป
เอานะครับมานะครับเริ่มกันคู่นี้เป็นเหลี่ยม สามสองนะครับเสิร์ฟแปร แลกข้ามฟรี พี่ฉายกับพี่นัทนะครับพี่ฉายค่ายปิยะ พี่นัทค่ายบัวทองแลนด์นะครับ
ฟังกรรมการ
ลูกนี้เตะชิงเงินรางวัลที่หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
โอเครู้เรื่องทักถึงใจไปไปก่อนไหม ผมเป็นคนมักเล่นนะ
อ่าแต้มล็อกเกมสิบสองนะครับเกมเริ่มนะครับ
มาที่ละมาลงมาที่ละมาลงมารีบลงมา มันหวนพี่ เดี๋ยวมันหวนมันสภาพผม เดี๋ยวจะไหนเดี๋ยวมันหวน
แต้มศูนย์ศูนย์นะครับตรงนี้เป็นเจ้าทิวนะครับค่ายบัวทองแลนด์หรือทิวศรีสะเกษนะครับ ฝั่งนู้นเป็นตะวันฉายนะครับ
บอกแล้วไม่รับเลยพี่
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
เตะดีครับ
รู้ว่าเหนื่อยกลัวแล้วตัวลีพีเกตกูเรียกกูเคยเห็นอยู่ อาจารย์รอบอกอยู่ มันต้องขาวมันต้มอย่างเงี้ย
แต้มศูนย์ศูนย์นะครับ
เออ
ยกเข้าไป
ทำไมทำงี้ไม่ได้เห็นตีใช่ไหม
ปักเอาให้ลูกดีนะครับ
เอออันนี้ตัวลีเมีย
นี่เป็นการเตะ แลกข้ามนะครับเต็มรอบกับซันแบ็ก
มึงกับนี่นะมึงกับใครมาต้องสอน
ครับช่วยกัน
เออพี่เป็นตัวอยู่แล้ว
แชร์หน่อยนะครับ
ซ้อมยังไงที่เลยมา
สนามนี้เป็นสนามกศนไทรน้อยนะครับ ครับเตะดี
เอาเลย เอาแล้ว เออรอเตะเลยอ่ะยกเขาไม่เตะให้เขาเตะเองแม่งเลย
เอ็มต้องเต็ง
แต้มศูนย์ศูนย์นะครับ
อืม
มีมาเสิร์ฟไหมห้าร้อยเอ๊ะพี่อ่ะ
เสิร์ฟเสีย
เอาเรื่อง เอาเรื่อง
ครับแต้มศูนย์ศูนย์นะครับชิงเงินรางวัลที่หนึ่งหมื่นบาท ครับเจ้าบ้านสามคนนะครับ เป็นเทิด พี่การแล้วก็ตะวันฉายนะครับ
ไม่เมาซะนี่เขาไอ้แบบเมาซะ
ฝั่งนี้เป็นเจ้าทิวศรีสะเกษและก็
อืม
พี่นัทบัวทองแลนด์นะครับ
ไปขึ้น
ยกเข้าไปซันแบ็กเตะดีครับ
ว่าเข้า
ได้ได้
เป็นไง
ลูกนี้
ได้ได้
นับหนึ่งเหมือนกัน
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
เป็นเหลี่ยมเสิร์ฟ แปรและข้ามฟรีครับระหว่าง
อยากได้ของที่อยู่สูง
พี่นัท กับพี่ฉายนะครับ
ป้าลงไป โยนทางเท้ามา แต่เรา
แต้มศูนย์ศูนย์นะครับดูแล้วน่าจะล็อกกันนาน
ห้าสี่ผมร้อยให้ลองสี่ร้อย
นะครับเป็นสีสัน
ผมมีห้าสี่ให้ลองสี่ร้อย
เป็นสีสันในการเตะตะกร้อชิงเงินรางวัลนะครับ ขานอก
เออ
สนามนี้เป็นสนามไม่ใหญ่นะครับ แต่เงินรางวัลก็ เยอะอยู่
กินเหล้าที่กินเบียร์
แล้วแต่ประกบเหลี่ยมครับ เสิร์ฟมาโยงหลังลูกออกครับ แต้มหนึ่งศูนย์นะครับ ลูกดี
มันมันลึกคือกัก
แต้มศูนย์หนึ่งนะครับ เตะดีนะครับพี่นัท
เวลากูแม่งตินอนตีนอนติขี้ติใครเลยแหละ
บัวทองแลนด์นะครับ
ดูทองเกงดูแล้วก็เตะให้ดู ก็ลงมาครับ
ใครสนใจเหลี่ยมไหน
ไป
หยิบเหลี่ยมมาทางเพจได้เลยนะครับ
จริงว่าเอ้มึงอย่าขายมึงลงมาสองพี่น้องเลยมา
จะทำการประกบเหลี่ยมให้
เงินเก่งละ ใส่น้อย
เรียบร้อยครับลูกนี้ติดเน็ต
นี่ห้าสามไปห้าสามเราสามร้อยลูกแทนลูกไป
ตอนนี้เริ่มมีราคาแล้วนะครับ
ผมถอดเกงแล้วฮะหยาบคายกูถอดเกงแล้วมึงเห็นไหมเดี๋ยวเรียบร้อยกูถอดเกงแล้วเนี่ย มึงนี่ แม่กำลังวิบวิบ
เตะเสียนะครับลูกนี้
ตกลงเราเตะนะไอ้ใครก่อนวะไอ้คู่นี้ก่อนไอ้แฟนใหญ่ก่อน อย่าสิแบบเจ้าเสือผู้เดียวเนี่ย ฮะ เจ้าเสือผู้เดียวกูไม่ถอดทรงไง พยานสิบบาทกูไม่ถอดทรงไง สามศูนย์ แม้ไปหาสิบบาทเลยกูไม่ถอดทรงไง
แต้มสามศูนย์นะครับ ตอนนี้เป็นค่ายบัวทองแลนด์นำนะครับนำห่างไปที่สามศูนย์ เตะดีนะครับลูกนี้
ได้โอ้ยอย่างนี้ก็หลับตาเกี่ยวเลยผม เข้าไส้ เข้าไข่เนี่ย
พี่นัทเปิดดีนะครับ เตะหายลูกนี้
เออเออเออไอ้เหี้ย
ลูกออกนะครับลูกนี้
แล้วมันจะเลียด้วยนะ มันจะเลียพุงด้วย
เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมแก้นะครับ ว่าเหลี่ยมแรก เป็น เอ็ม นะครับเตะแรกแพ้ฝั่งผู้มาเยือนนะครับ
เดี๋ยวกูแก้จริงแล้วกูจะวอร์มแล้วเดี๋ยวสู้เขาไม่ได้ เดี๋ยวกูหาว่ากู ให้กูเตะนี่ กูอุตส่าห์ขับรถมาแต่ไกลอย่างเงี้ยให้กูเตะนี่
ปาลิสแกรออยู่ปาลิสแกรอ
เออปาลิสไม่เอาอ่ะปาลิสจะลากกูไปปิยะอย่างเดียวเลย
แต้มสามศูนย์นะครับ
ใจสภาพกูเลยมันจะไปปิยะ
เปิดดีครับฝั่งเจ้าบ้าน เตะดี
โอ้เห็นเอาไว้แล้วพี่อยากจะกลับไปเอาไอ้นี่มาให้เลยว่ะ มันมียิ่งของผู้ชายไม่ได้ใช้สองอัน
แต้มครับแต้มสามต่อศูนย์นะครับ เตะดีครับลูกนี้
ได้ไม่ได้
ขออนุญาต นั่งครับ
โอ้ย
โอ้ย
เตะดีครับลูกนี้
ตกคนนี้เลยวะ ใครก่อน แฝดมึงก่อนใช่ไหม ก็ไอ้เกียรติที่หลังใช่ไหมไม่กูนี่กูสองแฝดกูเอาหมดเลยไง
แต้มสามศูนย์นะครับ
ก็สองแฝดไงกูจะเตะให้หมดเลยฮะ บ้ากำลังปีบขับ
ลูกล้นนะครับ โอ้เกมล็อกนี้น่าจะนานนะครับ ดูจากลักษณะแล้วแบตโทรศัพท์น่าจะหมดก่อนนะครับ
มันล็อกเป็นชั่วโมงเลยเนี่ย สวย
เตะออกนะครับลูกนี้
จำได้เตะตะกร้อกรรมการหัวแตก
ขณะนี้เวลาเที่ยงคืนห้านาทีนะครับ
เตะใส่กรรมการ
แต้มยังจะอยู่หนึ่งสามนะครับ
เร็ว เฮ้ยเร็ว ยาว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 เฮ้ย
เตะดีนะครับลูกนี้
มีผมผมมีเหมือนแล้วมีห้าร้อยเลยแก้เหงา ผมมีเหมือนแล้วมีห้าร้อยแก้เหงา ก็มาเลยครับไอ้มาเลยครับ มาไปเรื่องเสือเรื่องข้างกับผมมาเลยครับไอ้มา ไม่ถุงเท้ากูหายไปไหนคู่หนึ่งวะ ตอนนี้มึงเตะคู่อะไรไหม เออ
แต้มสองต่อสามนะครับ
ก็พระเอกไงพระเอกชุดหนึ่งไงเตะหมดแหละคู่เฟสสองคู่เฟส
ฝั่งเจ้าบ้านเริ่มไล่มา
ถ้ากูชนะได้ทั้งสองคู่เฟสกูจะดังมากเลยอ่ะ
เปิดดีนะครับยกสวย เตะลูกดี
ฮะ เออกูจะไปเฮรอบ
เขียนไม่น่านะ สุดยอดเลยอ้างจริงนะครับไล่ถึงลูกแล้ว ที่เขียน
ครับสวัสดีสี่คนดูด้วยนะครับ
อะไรลูก ก็ทับผมพี่เดียวเลย เออทุกคนด้วยพี่มึงคนเดียวทุกคนด้วย ไปเลย
เตะดีนะครับตะวันฉาย
ไง
สนามเรานี่ก็ยุงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ยุงเยอะวันนี้ฝนตกวะ เที่ยงคืนแล้วเย็ดเท่
แต้มสองต่อสามนะครับ
ฮะ
สวัสดี
สี่ร้อยครับป๋าอ่าเล่นฮาซีครับผมสี่ร้อยนะ ครับมีสี่ร้อยไหม
ครับมีราคามีราคาแล้วครับ
ฮาซี โอเคโอเคครับรู้เรื่องครับรู้เรื่อง ได้ป๋าได้ได้ได้โอเคครับ สี่ร้อยพอ พอดีแหละเมียผมให้มาห้าร้อยนะได้จ่ายพอดีนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเวลาผมเตะ เดี๋ยวเวลาผมเตะเนี่ยป๋าจับขางผมเลย ป๋าก็สิไปกด เอ ที เอ็ม อย่างไวเลย เร็วเลย เฮ้ย
กูหลบมาแล้ว
ระเบิดลงนะครับลูกนี้ ฝั่งนี้ เดินทางมาไกลนะครับ ยิงตรงมาจากบุรีรัมย์
เลย
เตะดี
รู้ว่าเสียงแต่คงต้องขอลอง
ตั้งแต่ตั้งแต่นนท์พันหน้ามาอยู่เนี่ยเนี่ยเพลงนี้ร้องไม่หยุดเลยนะ
เฮ้ย
หยอดดีนะครับลูกนี้
ยุงกัดดิ ไหวไหม
ไปอยู่อีก แต้มสองต่อสี่นะครับ กรรมการสองฝั่งนะครับมีไลแมนพร้อม
ใส่แล้วใส่ลงลูก อยู่นะนะใส่เลย เอาไหมเอาไหม
เตะดี ยุงไม่ดีครับตอนนี้
เกือบเขาหัวมันเนี่ย
ขอดูนักขอดูหน้านักกีฬาหนะครับ นี่นะครับ
ลงทุนมาจากบุรีรัมย์ครับ
นี่ครับยิงตรงมาจากบุรีรัมย์นะครับ
มาข้างรั้วเขาคิดว่าชนะชนะชนะ โอ้ยน้ำมันสำคัญ
เดี๋ยวเปลี่ยนมุมนะครับเปลี่ยนมุม อยู่ไม่ได้ครับยุงกัด
แล้วมึงวันนี้ไม่
เดินครับต้องเดิน เริ่มหมดแรงแล้วครับตัวเตะฝั่งเจ้าบ้าน นี่นะครับเราเดินมาฝั่ง เจ้าบ้านนะครับ
คนเดียวคนเดียวฉายนิ่งเอานิ่งนิ่งนิ่ง
ฝั่งนี้เป็นเจ้าบ้านนะครับ
เอาแล้วเว้ย
ทีมกศนไทรน้อยครับเป็นทีมรวมนะครับมาจากราชพฤกษ์ มาจากปิยะวรารมนะครับมารวมทีมกัน นะครับแต้มสามต่อสี่ครับ เตะเสียนะครับลูกนี้ โอ้ยดูแล้วคู่นี้น่าจะรอกันนานพี่บีจะกลับบ้านไหมเนี่ย กลับกี่โมง ได้อยู่นะได้ได้แป๊บนึงนะ
ก็อยากถ่ายวิดีโออ่ะ
เอางั้นเดี๋ยวขอตัดภาพการถ่ายทอดสดไว้เพียงเท่านี้นะครับ จะเป็นวิดีโอแทน ขอบคุณครับ